สวัสดีค่ะ สวัสดีเข้าสู่ช่อง Poppy Channel นะคะ อ่าตอนนี้มีสองเมนูนะคะ ต้มแซ่บเนื้อกับก้อยเนื้อนะคะ นี่ก็ปรุงรส ต้มแซ่บเนื้อนะคะรอนะคะ เราก็จะมาสับก้อยเนื้อกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดกระดิ่งดิ้งๆให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ นี่ก็สับให้ละเอียดนะคะ สับให้ละเอียดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นป๊อปปี้ลงลาบๆหน่อยนะคะ เพราะป๊อปปี้อยู่เอ่อร้านส้มตำนะ <laughs> ไปรอถ่ายคลิปนะคะแม่ค้าให้ถ่ายนะคะ ขออนุญาตเขาแล้วนะคะ นี่ ต้มยำนะ ต้มแซ่บนะคะ ต้มแซ่บเนื้อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มแซ่บต้มขมอำลามนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ ร้อนๆเลยนะคะ นี่ซดน้ำร้อนๆนี่แซ่บมากๆเลยนะคะ อ่า นี่เนื้อก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงกันนะคะ บอกไหมคะ ตั้งตั้งตั้งตรงข้างหน้าให้หน่อย <laughs> แซ่บๆกันเลยนะคะ นี่เราก็ปรุงรสกันเลยนะคะ นี่ใส่ดีนะขมอำลามนะคะ อ่าใส่ข้าวคั่วนิดนึงนะคะ ใส่ผงนัว ใส่พริกป่นนะคะ ต้นหอมผักชีเข้าไปนะคะ แล้วก็หอมแขกลงเข้าไปนะคะ แล้วก็มา นี่ค่ะอุ้ยแต่แซ่บนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจป๊อปปี้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็มาคนเคล้งเคล้งเคล้งนะคะ นี่ คนสองสามสี่ตลบก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟค่ะ ตัวนี้มีสองเมนูนะคะ ขอบคุณนะคะ